ย่านมื่นเนาะ <laughs> มื่นฟ้าคาบดินนี่เฮ็ดจั่งใด ขาสิบ่หักติ โอ้ย ตีนกะเปียก เกิบกะเปียกเด้พี่น้อง สาวตุ้มน่ะ สงเคราะห์พี่หน่อยน้อง คิดเสียว่าเอาบุญซะแล้วบาดนี้ ตกลงไปนี่กะ ภูเอ้ย ภูเก็ต <laughs> อาณาเขตที่เรารักกันโลดแล้ว <laughs> เอ้ย บ่อยากพากย์เด้นี่ โอ้ย ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง เหยียบมันตาย กัดแข้วยุ่มดากย่าง เป็นหยังติ ย่านมื่น ย่านมื่นทะละตัง เอ้ย บาดนี้มาฮอดพี้แล้วจั่งว่า เฮ็ดใส่พ่อตู้อันนั้นซื่อเลาเบิ่ง <laughs> <laughs> ลาวแนมเบิ่งก็เลยเฮ็ดใส่ลาว มองฉันทำไมสิ เจ้าสิแนม แนมข่อยย้อนอิหยัง ข่อยเป็นตาซัง หรือว่าเป็นตาฮัก ฮู้ดีอยู่ดอก <laughs> เจ้ามาเบิ่งตุข่อยเฮ็ดหยัง ซ่างเป็นตาซัง ผู้ชายสายตาอ่านกิน <laughs> อ่านกินโลด มันบ่ขาดจุดปุดดอกว่า <laughs> ผู้ชายอ่านกินสาวตุ้ม หีละอ่านโลด บ่ย้านจักเม็ด แตกกะน้ำเจ้าพุ้นตั่ว <laughs> เธอแนมบ่เซาเลย เธอมาผู้เดียว แต่ว่าเธอเฒ่าจังเลยนะ <laughs> เอาไปแกงกะสิ โอ้ย เป็นน้ำย้วยๆ พุ้นละเบิ่งทรง <laughs> คันแม่นเห็ดเผิ้งว่า <laughs> โอ้ยเนาะ เอาไปล้างมันก็เละเบิดแล้ว <laughs> มันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเบิ่งทรง พอสิหนหวยรำคาญนะ ก็เลยบ่ตื้อบ่ตามนะ ให้ลาวแนม คิดไปต่างๆ นานาก็ซ่างลาวเถาะ ภาษาเอาบุญนำผู้เฒ่า <laughs> เอ้ยเนาะ บ้านแม่นบ้านเฮาก็สิว่า เงิน 600 ของ บ่แม่น 600 เด้อ พ่อใหญ่นี่บ่แม่นสิได้ 800 พุ้นหรือ บ่ละ 80 แล้ววะ เงิน 800 ของคนชราก็เอาไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ <laughs> เอ้ย ละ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  <laughs> My God My Buddha และ My เณรน้อย <laughs>